ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big One เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็น มีดเทพศาสตรานะครับนะของครูบาอาจารย์เขาเรียกว่าส่วนหนึ่งนะครับนะ โดยเพราะที่ท่านเห็นอยู่นะครับในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดขนาดพกพานะ ใบ อยู่ที่ห้านิ้วรวมด้ามฝักเก้านิ้วนะครับก็มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยส่วนที่ วางไว้ตรงกลางนะครับก็จะเป็นมีดพับนะครับขนาดจิ๋วนะเป็นมีดพับแบบโบราณนะครับนะเป็น มีดก้นย่ามต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะถ้ามองภายนอกก็จะ ดูเหมือนจะเป็นตะกรุดนะครับนะก็ แต่จริงๆแล้วนะครับใบมีดอยู่ด้านในนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่เป็นทรงกลมนะครับก็จะเป็นฝักนะ ก็สามารถเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามีห่วงนะครับนะ คล้องคอได้นะครับนะก็เดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายนะ ก็จะเป็นมีดก็ได้เป็นตะกรุดก็ได้ว่ากันง่ายนะครับนะคนมองเป็นอย่างนั้นนะก็คือพูดง่ายคือจิ๋วแล้วก็พกพาได้ง่ายแล้วก็ส่วนที่วางไว้จะเป็น มีดปากกาด้ามตัดนะครับนะปากกาด้ามตัดแล้วก็ ที่มองนะครับนะ วางอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพระขันนะเป็นมีดพระขันนะครับนะพูดถึงมีดพระขันก็จะเป็นมีดที่หาได้ยากนะ อ่าและที่สำคัญนะครับวันนี้ก็จะนำเอาเป็น มีดปากกานะครับนะขนาดพกพานะ จิ๋วๆนะครับมาให้ท่านได้รับชมจะเป็นเล่มนี้นะครับที่ผมใช้ดินสอก็คือชี้อยู่นะ เอาล่ะครับก็อย่าลืมนะครับก็ก่อนอื่นนะครับผม Nakarin มีดหมอต้องกล่าวยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับนะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับนะให้อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ผมจะนำเอาเป็นมีดนะครับนะปากกานะ ด้ามงาฝักงานะครับมาให้ท่านได้รับชมนะ เดี๋ยวเราลองไปชมกันดูนะครับก็ คลิปนี้ก็จะใช้เวลาไม่ไม่นานนะครับจะใช้เวลาไม่นานนะ ประมาณสักสิบกว่านาทีก็ น่าจะพอนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางดินสอเอาไว้นะครับก็จะมา หยิบนะครับนะมีดเล่มนี้ให้ท่านได้รับชมนะ นะครับนะก็เป็นมีดปากกานะครับนะ เล็กๆจิ๋วๆนะครับเล็กๆจิ๋วๆนี่นะ เล็กๆจิ๋วๆนะครับนะเป็น มีดนะครับนะ สั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับนะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใช้นะครับนะ สมัยก่อนนะครับนะ ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างคฤหบดีนะครับนะท่านก็จะสั่งทำนะจะเป็นมีดสองกษัตริย์ก็ดีจะเป็นมีดสามกษัตริย์ก็ดีนะ อาจจะสั่งนะครับนะมีดแบบนี้นะครับนะ สร้างขึ้นมานะครับเพื่อ ใช้งานจริงๆนะพกพาติดตัวนะไปไหนมาไหนเขาเรียกว่าสะดวกสบายนะ อันนี้นะครับเป็นมีดที่เป็นด้ามงาฝักงาที่ หาชมกันได้ยากนะครับขออนุญาตซูมให้ท่านได้เห็นจุดสำคัญสำคัญนะ ในมีดหนึ่งเล่มจะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับนะหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ ฝักนะครับนะเป็นส่วนของฝักนะ ดูฝักก็จะมีเขาเรียกว่างาฉ่ำนะครับนะ งาฉ่ำมากๆเลยทีเดียวนะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะเป็นแหมเจ็ดเก้านะ ก็เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความปราณีตนะครับนะมีดเล่มนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะ หมุนทิศทางนะครับนะให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะ มองผิวเผินคิดว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับแต่มีดเล่มนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในก็มาไล่ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ มีดเล่มนี้ผมจะเน้นซูมนะครับนะให้ท่านได้ ดูรายละเอียดนะครับนะให้ดูรายละเอียดนะเป็นแหมนะครับแหมรัดก็จะเป็นเงินนะ เป็นเงินนะครับมีสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะ แต่ถ้าเล่มไหนก็ตามที่มีทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเขาเรียกอันนั้นเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับนะ อ่านี่นะครับสำหรับมีดเล่มนี้จะเป็นนะ แหมยังครบถ้วนสมบูรณ์นะครับนะในส่วนของภายนอกถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะ สมบูรณ์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ด้ามก็ดีนะครับนะจะเป็นส่วนของฝักก็ดีนี่นะก็ พยายามจะให้ดูนะครับนะรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ จุดสำคัญสำคัญว่ากันง่ายนะ ก็มีด้ามนะครับแล้วก็มีในส่วนของกันแล้วก็จะมีในส่วนของ แหมรัดฝักนะ ส่วนฝักนะครับงาก็มีความฉ่ำนะครับมากๆนะ เป็นมีดยุคกลางนะครับนะพูดถึงมีดยุคกลางเนี่ยก็จะมีอายุนะครับนะก็ เรียกว่า แปดเก้าสิบกว่าปีนะครับนะก็เนื่องจากว่ามีดยุคกลางจะถูกสร้างขึ้นมา ตั้งแต่ปีพศสองพันเขาเรียกว่าสี่ร้อยนะครับนะเจ็ดสิบไปจนถึงปีสองร้อย สี่ร้อยแปดสิบนะ อ่าอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้นะครับได้ดูให้ชมนะเอาละพอเราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะไปแล้วก็ เราลองมาดูในส่วนของภายในนะ มาดูในส่วนของภายในนะครับนะ พูดถึงภายในนะครับก็เป็น นะครับนะถ้าเป็นมีดนะครับขนาดเล็กเนี่ยนะการตอกลายน่องสิงนี่ก็ ไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆนะครับนะต้องบอกว่าไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆเดี๋ยวขออนุญาตซูมสุดนะครับนะ ให้ท่านได้เห็น รายละเอียดนะ เป็นการตอกลายน่องสิงนะครับนะการตอกลายน่องสิงนะก็อย่างที่ได้ เรียนเอาไว้นะครับว่า ถ้าเป็นมีดขนาดพกพาปากกาสาลิกาอะไรต่างๆพวกนี้การตอกลายน่องสิงจะไม่ค่อยได้เจอกันนะ เรียกว่าเป็นมีดที่สั่งทำขึ้นมาพิเศษนะครับนะก็คือระดับผู้หลักผู้ใหญ่เช่นคฤหบดีนะ หรือจะเป็นสมัยก่อนก็นะครับนะคนที่ เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับนะหรือว่าเป็นนักการเมืองนะเป็นข้าราชการทหารตำรวจนะครับนะส่วนใหญ่ก็ อาจจะ ถ้าเขาจะอยากได้มีดนะครับส่วนใหญ่จะไปสั่งทำพิเศษขึ้นมาว่ากันง่ายนะ อ่านี่ครับเอามาให้ท่านได้ชมนะ เรียกว่าคนทั่วๆไปก็จะ ไม่ค่อยได้ พบเจอนะครับนะไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนะส่วนใหญ่เขาจะเป็น ระดับเขาเรียกผู้มีบารมีนะ อันนี้ก็เรียนทุกท่านนะครับให้ทราบอย่างนี้นะครับนะ เอนะครับนะมีความปราณีตนะครับนะมีความปราณีตสำหรับมีดเล่มนี้นะ มีความงดงามนะครับนะมากๆเลยทีเดียวนะตั้งแต่ โคนของมีดยันจรดปลายของมีดว่ากันง่ายนะครับนะมองมุมไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยความวิจิตรนะครับนะความปราณีตความพิถีพิถันนะ อ่าอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเป็นมีดที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับน่าจะนิยมใช้มีดลักษณะแบบนี้นะ ส่วนสันมีดนั้นเรียกว่าเป็นมีดที่หนามากนะครับนะ ต้องขอบอกก่อนมีดเล่มนี้เรียกว่ามีประสบการณ์นะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะนะ ต้องต้องต้องเรียนทุกท่านอย่างนั้นเลยนะครับนะ นี่นะครับทั้งสองด้านนะครับนะก็เรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ครบถ้วนนะ ส่วนการตอกลายนะครับก็ เป็นศิลปะนะครับก็เป็นงานของช่างฉิมนะ อ่าเป็นงานของช่างฉิมนะครับนะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะพูดถึงช่างฉิมเนี่ยก็นอกจากเป็นช่างที่มีฝีไม้ลายมือนะครับค่อนข้างดีที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นช่างที่มีความ อ่าเขาเรียกว่านะครับนะมีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์นะครับนะต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะ อ่านะครับนะเป็น ช่างที่ถูกได้คัดเลือกเอาไว้นะครับในยุคกลางนะพูดถึงช่างยุคกลางก็มีหลากหลายท่านด้วยกันนะครับนะ อ่าก็เริ่มตั้งแต่จะเป็นช่างฉิมนะครับนะช่างซ้อนช่างแม้นช่างไข่นะครับแล้วก็ช่างทินช่างถมนะ อ่าก็ เป็นช่างที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกนะครับเอาไว้นะเพื่อที่จะ ตีมีดนะครับนะหรือว่าส่งมีดให้กับทางวัดหนองโพนะหรือว่าให้กับหลวงพ่อเดิมของเรานะ ในอันนี้ก็เห็นไหมครับนะ อ่าลองมาวิเคราะห์นะครับเจาะลึกดูในเรื่องของคราบไคลต่างๆนะครับนะ อ่าเรียกว่ามองมุมไหนอย่างไรก็ เต็มไปล่วงในเรื่องของ มนต์เสน่ห์หรือว่าความเข้มขลังนะครับนะส่วนสันมีดนั้น ก็เป็นสันปะหมอนะครับนะเป็นสันปะหมอนะนี่นะก็ มีความปราณีตนะครับมีความวิจิตรนะ งดงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับมีดเล่มนี้นะ สันมีดจะหนานะครับนะพูดอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเป็นมีดที่สั่งทำขึ้นมาพิเศษนะ ให้ ระดับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคฤหบดีนะครับในที่เคยสั่งทำกันนะมีดลักษณะแบบนี้นะ วันนี้ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือจะเป็นท่านใหม่ๆก็ดีนะครับเมื่อท่านชมแล้ว หากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับหรือว่าหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้ว่ากันง่ายนะครับนะก็คือติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะก็ โทรเข้ามาได้ทุกวันนะ โทรเข้ามาได้ทุกวันนะครับเนาะ นะครับนะที่นี้ก็ เรามาดูในส่วนของกันนะครับกันนี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะครับนะเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับที่หลวงพ่อท่านได้ปลง ผมวันขึ้นสิบห้าค่ำนะ อ่าก็คือ ท่านก็จะเก็บนะครับนะก็คือเกศาของท่านนั้นก็คือ เอามาเพื่อที่จะทำมวลสารนะครับนะบรรจุนะบรรจุเข้าไปใน ส่วนของกันนะครับนะนี่นะที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะ เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะเรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้ที่ท่านเห็นอยู่นะ อ่านี่นะครับพยายามจะซูมในจุดสำคัญสำคัญให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมนะ อาจจะเป็นในส่วนของใบก็ดีนะครับหรือจะเป็นส่วนของด้ามและฝักก็ดีนะ อ่าก็จะ เน้นนะครับจะเน้นให้ท่านได้ ได้เห็นนะครับทั้งภายนอกภายในถ้าพูดถึงฝักนี่ก็นี่นะครับอย่างที่ได้ เรียนไปนะครับนะก็ส่วนใหญ่มีดทุกเล่มนะครับผมจะให้ดูในจุดสำคัญสำคัญนะ ที่สำคัญนั้นผมจะเน้นซูมนะครับนะให้ท่านได้พิจารณานะ คนที่จะบอกว่าใช่จริงๆนะผมเองผมก็ไม่อยากจะมาบอกว่าใช่นะ เขาเรียกว่ามาพูดเองเออเองชงเองกินเองอะไรอย่างนี้นะมันก็ ดูยังไงอยู่นะ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเป็นคนคนพูดคนบอกดีกว่านะครับนะ เมื่อเห็นว่าใช่แล้วนะครับนั่นแหละครับก็สามารถที่จะ เข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับบางท่านก็โทรเข้ามานะครับนะอยากจะขอแบ่งนะอาจารย์ Nakarin อยากจะได้สักเล่มหนึ่งประมาณนี้นะ อ่านะครับจะแบ่งได้ไหมครับอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆผมก็ สาเหตุที่มานั่งอ่านั่งนะอ่าทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ต้องการที่จะ แบ่งปันนั่นแหละนะ ต้องการที่จะแบ่งปันนะครับนะแต่คนที่จะเข้ามาขอแบ่งปันนั้นต้องมีความรู้เข้ามาก่อนนะครับนะไม่ใช่ว่าเอาความอยากเข้ามาก่อนนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะไม่ได้แบ่งให้นะ เอาความรู้เอาความมั่นใจนะครับนะมาก่อนนะครับอยากได้อยากมีจริงๆว่ากันง่ายอยากเป็นผู้ครอบครองจริงๆอยากเป็นเจ้าของจริงๆนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เข้ามาคุยกันนะครับนะ คนที่ไม่มีความรู้เลยนะครับเอาแต่ความอยากเข้ามานี่ก็จะไม่ได้ อนุญาตนะครับจะไม่ได้แบ่งให้นะ ก็นอกจากจะแบ่งไปแล้วก็จะไปมีปัญหาบางคนแบ่งไปแล้วตะเวนนะครับถามคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆคนนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เขาเรียกว่าขาดความเชื่อมั่นนะครับไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะ อ่าก็คือความรักความศรัทธายังไม่ถึงว่ากันง่ายนะครับนะก็ยังไม่คู่ควรที่จะเป็นผู้ที่ครอบครองนะ อ่าอันนี้ก็เรียนทุกท่านไว้อย่างนี้แหละนะครับนะพูดกันตรงๆนะครับนะไม่มีอะไรที่จะมาอ้อมค้อมกันนะไม่มีอะไรที่มาปิดบังกันนะ อ่าก็ อ่าต้องเด็ดเดี่ยวนะครับนะอย่างที่ผมบอกนะครับนะคนที่จะดูคนที่จะเลือกคนที่จะตัดสินใจนะครับก็ไม่ใช่ใครก็เป็นท่านผู้ชมเองนั่นแหละนะ อ่าเมื่อเลือกไปแล้วก็บางท่านก็โลเลนะ อ่าการตัดสินใจก็เลยไม่มีอำนาจในการตัดสินใจนะ เมื่อตัดสินใจแล้วก็นะครับนะไม่ขาดว่ากันง่ายนะครับไม่ขาดนะ เป็นอย่างนี้จะไม่ได้แบ่งนะครับนะจะไม่ได้แบ่งนะ บางคนก็นะครับนะวิ่งไปถามคนโน้นทีจริงๆการสอบถามนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับนะหากท่านไปถามคนผิดคนก็หมายความว่าไปถามคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงนะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น อ่าเขาเรียกว่าการถามนะครับไม่ได้ห้ามหรอกนะ อ่าไม่ได้ห้ามนะครับนะแต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับนะ ไปคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆนะครับนะการมองทุกคนมองไม่เหมือนกันนะครับเห็นไม่เหมือนกันนะและท่านอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะเห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านนะ อ่านะครับนะ อ่าเป็นนั้นว่าหากท่านมองว่าใช่แล้วตัดสินใจได้เลยนะครับนะไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบหกกับสิบห้าวินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าๆหรือจะเป็นท่านใหม่ๆก็ดีนะ เมื่อท่านชมแล้วนะครับนะหากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาในตรงนั้นเลยนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ